สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของคุณอีกแล้วนะครับก็เป็นการบอกแนวโน้มนะครับดวงชะตาให้กับท่านในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นะจะเป็นอย่างไรในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับชะตาเนี่ย ก่อนที่จะทายดวงชะตาเนี่ยก็จะบอกเลขนำโชคในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก่อนนะครับเลขนำโชคของชาวพฤษภเนี่ยจะเป็นเลขห้า เลขหนึ่งนะครับ อาจะเป็นเลขสี่เลขหกเลขเก้าเลขสามใช้เลขไหนก็ได้นะครับเป็นเลขนำโชคนะครับส่วนถ้าเป็นคู่คู่ตัวเลขนะครับจะเป็น เก้าสาม เก้าห้า สี่หก ห้าเจ็ด นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สี่แปด สี่สอง ศูนย์สาม ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สามเจ็ด สามแปด เป็นคู่เลขนำโชคให้กับคุณ นะครับเช่นเขียนไว้หน้าร้าน นะครับหรือว่าเป็นเป็นนาที ในการนำโชคหรือว่าถ้าจะใช้ทำอะไรต่างๆนะเกี่ยวกับการเสี่ยงต่างๆได้ใช้ได้ทุกวันเลยตัวเลขกลุ่มเนี้ยชุดเนี้ยนะครับไปจนถึงวันที่สิบห้าเลยนะครับ หนึ่งถึงสิบห้า เป็นเลขนำโชคให้กับคุณ ตัวเลขโดดๆตรงนั้นก็ใช้ได้นะดังที่ผมบอกไป ในส่วนของสีนำโชคนะครับสีนำโชคก็จะเป็นสี ที่ออกโซนเป็นสี แดงนะครับสีแดงให้โชคได้นะครับ อุปกรณ์ที่มีสีแดงทั้งหมดได้นะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ยิ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้โชคนะครับเลขมือถือ ตัวเลขสำนักงานนะครับหรือจะเป็นเลข เลขเกี่ยวกับบ้านเลขรถนะครับให้โชคได้นะครับ สถานที่ให้โชคจะเป็นสถานที่ราชการ สถานที่ที่อยู่ในออฟฟิศสำนักงานคุณสถานที่ราชการใกล้ออฟฟิศใกล้สำนักงานอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นสถานที่ให้โชคให้กับชาวลัคนา ราศี พฤษภนะครับในส่วนของ ตัวบุคคลเนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้คนผิวคล้ำๆผิวดำๆหน่อยหัวถึกๆหน่อยจะดีนะครับเป็นบุคคลนำโชคให้กับคุณในช่วงนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภผมจะเจาะไปในเรื่องของการเงินคุณเลยนะครับ การเงินการทองในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับต้องบอกว่านะครับ นะถ้าต้องต้องแนะนำนะดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับนะบางท่านยังไม่เข้าใจก็เน้นดูแบบลัคนาแล้วก็มันเป็นแนวโน้มบางทีมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันตรงกับคุณแบบนั้นนะให้คุณดูแนวโน้มว่าถ้าผมทายดีเนี่ยให้คุณเชื่อแล้วก็ไปจูนจิตใจกับจักรวาลนะเพราะว่ามันเป็น ถ้าดวงชะตาคุณไม่ดีเนี่ยมันจะได้แบบดีขึ้นมาได้นะครับนะป้อนแรงบวกๆให้กับจิตใจจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงดาวเนี่ยนะดาวการเงินเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในเรือนธาตุดิน ก็ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ยนะครับการเงินการทองของคุณเนี่ยจะมีกำลังวังชามากขึ้นนั่นหมายถึงว่าจะมีโอกาสได้เงินที่มากขึ้นสำหรับนักค้านักขาย ที่ทำรายได้ได้มีโอกาสต่างๆในการล่อเงินเข้ามามากขึ้น นะตวงบอกว่าจะมีโอกาสที่คุณจะขยันขันแข็งในการก่อทรัพย์ก่อรายได้มากขึ้น นะครับจะมีความรวดเร็วในการหาเงินในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับท่านใดที่ค้าขาย นะหรือว่าท่านใดที่แบบ ติดขัดเรื่องเงินนะครับจะมีเงินเข้านะครับนะในดวงมันบอกมาลักษณะนี้นะครับ แต่ในดวงเนี่ยรายจ่ายของคุณในช่วงหก ก็คือหกถึงสิบสามดาวการเงินคุณเดินมนนะครับแล้วก็ดาว วันที่สิบสี่กันยาก็เดินพักนะครับไปจนถึงปลายเดือนเลยนะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องระวังรายจ่ายให้มากนะครับจะมีรายจ่ายแปลกๆมีรายจ่ายแบบยึกยึกยักยักเกิดขึ้นนะครับนะได้มาก็ได้ซ้ายก็ออกขวานะครับอาจจะออกเยอะหน่อยนะครับนะมันแปลว่าคุณจะเสียเงินไปกับบุตรบริวารเสียเงินไปกับเพศตรงข้าม หรือมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามหรือว่าถ้าคุณเอาเงินไปฝาก ไว้ที่เพศตรงข้าม เอาเงินให้บุตรหลานคนอ่อนกว่าอย่างเงี้ยก็จะแก้ดวงชะตาคุณมันเป็นดวงชะตาเป็นมาลักษณะนี้อาจจะมีรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงที่ไม่ได้วางแผนไว้จะต้องจับจ่ายออกไปท่านใดที่รอการลงทุนเอาเงินไปลงทุนน่ะลงทุนนั่นหมายถึงว่าใช้เงินออกไปเพื่อนำผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามามันเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับคือเอาเงินใช้จ่ายออกไปแต่ได้ผลประโยชน์ออกมาซึ่งอาจไม่ใช่เป็นการลงทุนทางการงานก็ได้ ลงทุนในเชิงของความสัมพันธ์ก็ได้ นะครับมันเป็นได้ลักษณะนี้นะครับแปลดวงดาวให้เนี่ยนะครับแล้วก็ ถ้าดวงดาวเนี่ย มันยังแปลว่าจะมีรายจ่ายแบบจุกจิก จ่ายทีละเล็กทีละน้อยจ่ายจุกจิกอะนะจ่ายนี่จ่ายนั่นจ่ายนี่รวมเอาไปเอามารวมเป็นก้อนใจเกิดขึ้นได้นะชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องระวังตรงนี้ให้มากนะครับ ดวงชะตาบอกว่าอารมณ์ทางจิตใจจะโฟกัสไปในเรื่องของรายรับรายจ่ายมากขึ้น นะในดวงบอกว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้มีวิถีของเงินนั้นนำพาให้คุณขยับทำนู่นทำนี่ นะสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณก่อต่างๆเงินนั้นจะนำทางชีวิตคุณ ไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะเป็นในเกี่ยวกับเงินนะจะนำทางชีวิตนะจะปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้ดวงดาวบอกมาลักษณะนั้น แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยจะต้องดาวบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะ มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น มีเหตุการณ์ให้คุณนั้น อาจจะ ต้องระวังการขัดแย้งขัดใจกับคนใกล้ตัว มันรวมไปถึงว่าในดาวนะ อันนี้คือดาวเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเคลื่อนมาอยู่ที่ตรงเนี้ยตั้งแต่วันที่แปดกันยาไปจนถึงสิบหกเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้นะครับในเรื่องของการขัดใจอึดอัดมีคนมาแบบ ยืนอยู่ดีๆก็มีคนมาแบบหาเรื่องได้นะครับหรือว่ามีคนแบบคอยจ้องจับผิดได้หรือว่า มันรวมไปถึงว่าช่วงนี้คุณจ้องคุณแบบสังเกตสังกาจ้องจับผิดเก่ง หรือจับผิดคนเก่งถ้าใครมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณในช่วงนี้คุณจะรู้เลย นะในช่วงนี้ มันรวมไปถึงว่า ในดาวเนี่ย อาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณบุกเบิกสิ่งใหม่ๆมีเหตุการณ์ให้บุกเบิกสิ่งต่างๆนะมีการที่จะริเริ่มอะไรบางอย่างหรือแก้ปัญหาบางอย่างมีปัญหาบางอย่างที่ต้องแก้ไขปัญหาในความหมายของผมเนี่ยปัญหามันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเสมอไป นะครับปัญหามันหมายถึงว่าสิ่งที่ค่าคาดหวังของคุณเช่นถ้าคุณต้องการอะไรอยู่เนี่ยมันจะมีบางอย่างให้คุณต้องการแล้ว คุณเข้าไปทำมัน นะเพื่อได้รับในสิ่งที่ต้องการ นะครับคุณจะโฟกัสบางอย่างแล้วคุณพยายามทำให้มันใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณคาดหวังแบบนี้ก็ได้นะครับนะคือจะมีการแก้ปัญหาบางอย่างเพื่อเข้าใกล้ค่าคาดหวังบางอย่างที่คุณคาดการของคุณนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ดาวบอกว่าคุณจะมีความวิริยะอุตสาหะมากขึ้นคุณจะมีเหตุการณ์ให้แข็งขยันขันแข็งมากขึ้นแต่อารมณ์คุณจะร้อนมากขึ้น นะในช่วงครึ่งเดือนนี้จะมีเรื่องให้คุณปะทะกับคนอื่นได้ง่ายก็ต้องระวังนะครับทำอะไรคุณจะรวดเร็วมากขึ้น คุณจะแบบ รวดเร็วอ่ะในดวงอ่ะมันบอกมาแบบนั้นนะครับก็ต้องคิดไตร่ตรองให้มากก่อนนะนะครับจะทำอะไรเพราะมันจะรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับชาวพฤษภเนี่ยจะมีเหตุการณ์ให้ ท่านใดที่มีการติดต่อกับต่างประเทศ ติดต่อกับต่างชาติ ติดต่อกับคนแดนไกลตรงเนี้ยช่วงจังหวะเนี้ยจะเป็นช่วงที่ดีจะมีความสำเร็จ หรือท่านใดที่มีการทำงาน ที่มีการเป็นสื่อสารทางออนไลน์ สื่อสารทางโซเชียล จะมีจิตวิญญาณอะไรบางอย่างนะครับมากระตุ้นนะให้คุณนั้นนะครับมีความน่าเชื่อถือมากเป็นพิเศษ มันรวมไปถึงว่าจะมี connect เก่าเครือข่ายเก่า เพื่อนเก่ามีข่าวข่าวเพื่อนเก่ามีเพื่อนเก่าๆติดต่อผ่านเข้ามาหาทางไกลก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อเข้ามาคุยกัน ชาวพฤษภเนี่ยจะมีการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านรถ หรือที่อยู่ที่อาศัย นะครับ รวมไปถึงว่าจะมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยหรือของใช้ภายในบ้าน จะได้ของใช้ภายในบ้านใหม่ก็ได้นะครับหรือว่า เลขบ้านเลขรถของคุณให้โชค เลข หรือจะได้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่อุปกรณ์ไฟฟ้ามือถือ หม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบางอย่างก็ได้ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ในบ้านใหม่ จะมีญาติ จะมีญาตินะเข้ามาช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่าง หรือท่านใดทำงานร่วมกับญาติพี่น้องจะดีมาก หรือว่าจะมีญาติเข้ามาเกี่ยวพันให้ผลประโยชน์ ให้การช่วยเหลือก็ได้ ให้การสนับสนุนก็ได้ หรือว่าให้คำปรึกษาก็ได้ หรือให้เงินให้งาน หรือว่ามาช่วยเหลืออะไรบางอย่างให้คำปรึกษาก็ได้ คือเป็นลักษณะของการช่วยเหลือ และจะมีคนใกล้ตัวที่เป็นญาติพี่น้องติดต่อเข้ามาก็ได้นะครับ ที่ไม่ได้ติดต่อมานานๆที มันรวมไปถึงว่าท่านใดบางท่านอาจจะมีการย้ายที่อยู่ชั่วคราว ย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราว หรือมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุง ที่อยู่ที่อาศัยหรือบ้านรถ นะก็ได้นะครับ ไม่เช่นนั้นจะมีเหตุการณ์ให้มีการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถอะในดวงชะตาบอกมาแบบนั้น ในดาวเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะวางความถนัดของตัวเองได้ดี เช่นคุณถนัดอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่นะครับ คุณจะทำมันได้ดีมากขึ้น นะครับ ไม่ควรที่จะแบบ ไปคิดเรื่องอื่นนะ ควรคิดเรื่องตัวเองช่วงนี้นะครับ จะดี เพราะว่าในดวงดาวบอกว่าคุณจะมีเรื่องคนอื่นมาหมุนเวียนในสมองอะนะครับ ในช่วงหนึ่งถึง สิบห้ากันยาเนี่ย มีเรื่องของคนอื่นมาหมุนเวียน มีงานคนอื่นมาให้คุณทำ หรือมีคนอื่นมาก้าวก่ายในหน้าที่ของคุณในชีวิตคุณอะไรลักษณะนี้นะครับ เกิดขึ้นชาวพฤษภนะ แต่การเงินคุณไปในทางที่ดีแน่นอนในเรื่องของความรัก แปลว่าคนที่มีคู่นะ คู่ของคุณเนี่ยจะเอาใจไปผูกพัน กับเรื่องเงินมากขึ้น หรือคุณกับคู่จะวางแผนทางการเงินร่วมกันมากขึ้น หรือคุณกับคู่จะมีโปรเจกต์มีแผนการอะไรบางอย่างใหม่ๆร่วมกัน หรือว่าคู่ของคุณเนี่ยจะใส่ใจ ในเรื่องของ ครอบครัวลูกเต้าลูกหลานมากขึ้นสำหรับท่านใดที่มีคู่ ถ้าไม่เช่นนั้นถ้าไม่มีคู่ มันแปลว่ามีโอกาสมีเด็กมาชอบ นะในช่วงนี้ นะมีโอกาสมีรักต่างอายุเข้ามา หรือมีคนรักเด็กเข้ามา มันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับในดวงดาวเนี่ย จะมีเหตุการณ์ให้มีคนขยันหาเงินเข้ามาด้วยนะครับ แต่ตรงช่วงนี้คุณจะต้องระวังนะท่านใดที่แบบโสดอยู่เนี่ย ในช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาต้องดูดูไปยาวๆก่อนนะครับบางท่านอาจจะมี ปัญหาได้ภายหลังถ้าแบบว่า ถ้าแบบดวงมันมีคู่ไม่ได้นะมันจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของความรัก ในช่วงนี้ท่านใดมีคู่ระวังการทะเลาะมีเรื่องจุกจิกใจกับคนรักกับเพศตรงข้ามมีเรื่องขัดใจบ้างมันอยู่ที่การจัดการของคุณอย่างที่บอกนะบางท่านอาจจะทะเลาะหนักบางท่านอาจจะทะเลาะน้อยแต่ว่ามันจะมีเหตุบางอย่างมาจัดฉากให้มีเรื่องจุกจิกใจจากเพศตรงข้ามคู่ครองก็ได้คู่หุ้นส่วน คนที่ทำงานร่วมก็ได้นะครับเป็นภาษาดวงดาวนะครับไม่เช่นนั้นคุณเนี่ย ต้องระวังอารมณ์คุณมากนะชาวราศีพฤษภตอนนี้นะครับ แล้วก็ในดวงดาว นะผมให้เจาะว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยยังยังไปได้นะครับแต่รายจ่ายของคุณค่อนข้างเยอะนะดาวการเงินเดินผิดปกติหน่อยแล้วก็ ท่านใดรอเงินอะไรต่างๆนะน่าจะมีมุมที่จะเข้ามาโดยเฉพาะเงินก้อนนะครับมีโอกาสได้เงินลับๆมีคนใกล้ตัวเอาเงินให้หรือว่าได้เงินบางอย่างแบบคาดไม่ถึงมันรวมไปถึงว่ามีโอกาสเสียเงินก้อนออกไปด้วยในดวงชะตานะชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้จะเกิดวันไหนก็ได้สิ่งที่ผมพยากรณ์นะครับต้องอิงผมพยากรณ์นะไม่ใช่ว่าหนึ่งแล้วจะเกิดเลยมันอาจจะเกิดอันไหนเกิดขึ้นก่อนหลังก็ได้แต่ผมแปลดวงดาวให้กับคุณเป็นลักษณะนี้นะครับ นะในด้านของการงานเนี่ย การงานของคุณเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นจังหวะที่ ทำงานอะไรต่างๆนะครับจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับแต่ว่า อาจจะเกิดศัตรูจากที่ทำงานได้ง่ายนะหรือว่ามีคนในที่ทำงานจะจ้องจะเป็นศัตรูคุณ นะมันเป็นลักษณะนี้นะครับแต่การงานของคุณผมยังให้เครดิตดีในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะครับท่านใดที่ทำอะไรอยู่เนี่ยยังมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือยังเกิดลาภผลอันเนื่องมาจากงานที่ทำที่ก่อที่สร้างไว้อยู่ นะครับนะจะเกิดสิ่งที่ดีได้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ ผมก็ลาไปก่อนนะครับกับน้องเฮงเฮงขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ